หมวกกันน็อกมาดู ตามสบาย
พี่
ตามสบาย ดูได้ครับ
เป็นกราฟเลยเนี่ย
อุ้ยสวยวะ
มีบุลล่าเลย
ใช่มีบุระ เท่าไหร่สอง
ไม่หมวยถึงอันนี้สวย
วิบากไม่ค่อยมีครับวิบากไม่ค่อยมี
พี่บากไม่มีใช่ไหม
ใช่น้อยครับ มีน้อย ลองดู <laughs> นี่
พี่เขาไลฟ์สดคนได้
ดูเลยครับดูตามเต็มที่ครับตามสบายเลย
ครับ
ทางนี้ได้ทางนี้จะเป็นไซส์ L XL
ดูแลอย่างนี้จะคิดเงิน
ใช่ ดูเลยครับ แต่เหลือไม่เยอะแล้วตอนแรกก็เยอะมากผมไปทุกวันครับหมวก
ทุกซอกมุมเลย
ไปไหนดูลูกค้า
เอา
เออ จะไปเลย
ไม่เป็นไร
น่ะ
ไม่เป็นไรดูลูกค้า
ก็พี่บอยดูอยู่
ก็เองดูเลยเนี่ย
ดูเลย
1,000มีเวลานั้นได้ให้1,000ครับ1,000 1,000
ดูเอ็มเหมือนนะ